โปะให้สูงไปจอดแล้วก็ไปจอดโปะครับ สูง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โปะมาก
Happy birthday.
โปะมาก
เฮ้ย
อะไร หมูไม่หมัก
สองเลย สั่งสองรสเด้อ สั่งเสือน้ำหนึ่ง
เขาว่าหมูหมักเขาว่าข้าวหมูก็หมักเลย
เออ ใส่แต่เกลือบ่ ใส่แต่เกลือกับผงชูรส พี่น้อง ตอนนี้พระเอกเต้ น้องเจมส์ แล้วก็พระเอกอาร์มนะคะ กำลังจุดธูป โอ้ จุดเทียน จะ Happy Birthday นะคะ
เอาสองเนาะ สองนี่นะแต่ว่า
ลาบเนื้อนะ ลาบเนื้อนะ เซอร์ไพรส์มากเลย เซอร์ไพรส์มากเลยทุกคน
เอาก็จากอาทิตย์เอาจ้า
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์แม่ ไม่งั้นหักค่าตัวทุกคนเลย
วางไว้ เขาวางไว้แล้วเขาก็จุดเทียนสวยๆ
เซอร์ไพรส์จังเลย
มันโป๊ตั้งแต่อยู่นู่นแล้วลูก
โปอีหลี โปแล้ว
โปเลย
โปแล้ว
โปแตกเลย
โปแล้ว
เขาก็เลยซื้อมาเป็นผู้สาว
มันโปตั้งแต่กูย่างมาหน้าเวทีตอนกูไปแจกน้ำแล้วกูย่างมา สูมาแต่ใส่นำกันสี่คนย่างเรียงเลยใส่มานำกันว่า กูว่า
โอ้ย มาสิมาซื้อไข่ มาสิมาซื้อไข่
เซอร์ไพรส์มากเลย ขอบคุณนะคะทุกคน
บ่เปะให้
เบิ่ง
ตอนแรกว่าเตียนนั่นชวนมาหมูหวานออกมา เจ๊หมูหวานแจ็คเอิ้นหมูหวานก็บ่เป็นใจบ่ลุกบ่เต้น นอนบีบเอ็ดเอ็ดอยู่
โอ้ ตอนอยู่ในห้องบ่ เออ กับตอนนั้นก็สิเซอร์ไพรส์อยู่เด้
รับตาซะเด้
เออ
รับตาซะ
เอาลองเลยเร็ว
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Birthday to you ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสมไหน ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
เกิดอธิษฐานเนี่ยเจ้า
ขอให้มีความสุขความเจริญ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป มีกินบ่ไหวใช้บ่เบิด รวยรวยรวย สาธุ สาธุ
มาดิคู่กระเป๋าหัว
ในฐานะที่
Happy birthday to you
กระสอนน้อง
เออ บอกกระจื้อกระจดจำเอาแน่
เป็นเอื้อยเป็น
อันใดก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาเขียนมาหยัง
ทุกสิ่ง สอแจ๊คกี้ผีบ่อยาก
เสียหายอย่าพอแล้ว
108 ปีผู้ใด
พี่น้อง อันคือ อันนี้แต่ว่าคันเป่าตอนอยู่ห้องก็สิเซอร์ไพรส์อยู่ ตอนนั้น
หมูหวานว่าเป็นใจเท่ากันรัก
บ่ อันก็คือว่าอันอีพีบ่ทันเลิก ก็เลยว่ารอจะไปบ้านพักดี
บ่
ว่าสิเป่าประมาณจักรอบคือ รอบนั้นก็ว่าสิเป่าอยู่ห้องเลย
เออ เราสิเป่าห้องรอบแรกก็ได้แล้ว ว่าสิเป่าอยู่บ้านพักมานี่ ก็ได้อีก
โป๊ะมากเลย
108 ปีนะคะ
เอาปิดไว้หน่อยเร็ว เอาเก็บไว้หน่อย
8 โล
อันนั้นอยู่ในรถ
ฟ้ารอ
พวงนมหรือพวงนมอย่าง
พวงนมหมู
เหรอ
งัวบ่มีพวงนม แม่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลย
เอามาชิมก่อนไหมย่างพวงนม
นี่เว้ย